สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับคณิตศาสตร์ครูณเด่นอีกแล้วนะครับกับ aksononlearn นั่นเองครับยังอยู่ในคณิตศาสตร์ป .2 นั่นเองซึ่งนักเรียนป .2 เนี่ยคุ้นเคยกับครูณเด่นเป็นอย่างดีไปแล้วใช่ไหมลูกโอเคนะบางคนบอกยังเลยค่ะ <laughs> โอเคนะเดี๋ยววันนี้ครูณเด่นจะมาสอนหัวข้อต่อจากคาบที่แล้วไหนใครจำได้บ้างครับว่าคาบที่แล้วครูณเด่นพูดถึงเรื่องอะไรเอ่ยโอ้โหข้างหลังแย่งกันตอบมากโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการอะไรนะลูกนะการหารนั่นเองครับโอเคนะดังนั้นนักเรียนเรียนไปแล้วก็จำได้เห็นไหมฮะนั่นหมายความว่าวันนี้เราต้องมาต่อกันนี่ครั้งก่อนครูเด่นเพิ่งสอนไปนิดเดียวเองถ้าใครจำไม่ผิดครูเด่นสอนไปให้กี่ตัวอย่างนะครับแค่2ตัวอย่างถูกไหม ดังนั้นครั้งนี้ก็จะมาเพิ่มเติมตัวอย่างให้แล้วก็จะมีกิจกรรมตอนท้ายให้นักเรียนทำไปพร้อมกับครูณเด่นนิดนึงนะครับโอเคนะพร้อมหรือยังเอ่ยเนี่ยใครพร้อมแล้วยกมือครับโอ้โห ยกมือซะเยอะมากนะครับลูกโอเคนะดังนั้นพร้อมแล้วทั้งห้องมาดูครับ กับตัวอย่างที่15นั่นเองครับผมโจทย์บอกว่ามีลูกเสือครับ32คนจัดเป็นหมู่4หมู่นะครับหมู่ละเท่าๆกัน จงหาว่าอ้าวแล้วข้อนี้มี2คำถามครับนักเรียนคำถามที่1ถามว่าจะได้ลูกเสือหมู่ละกี่คน และคำถามที่2ถ้าในแต่ละหมู่เนี่ยให้ลูกเสือจับคู่กัน แล้วแต่ละหมู่จะมีลูกเสือกี่คู่เอาคำถามที่1ก่อนครับนักเรียนนี่ยังไม่ต้องดูคำถามที่2นะแต่ครูณเด่นอ่านให้ฟังก่อน ดังนั้นมาดูครับขั้นตอนที่1นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย เราคือนี่ครับก็คือดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้กับสิ่งที่โจทย์เขาถามนั่นเองครับ โอเคนะมาดูครับโจทย์เขากำหนดอะไรมาให้บ้างครับนักเรียนเขากำหนดว่ามีลูกเสืออยู่32คนและจัดเป็น4หมู่หมู่ละเท่าๆกัน นี่ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้นะครับนักเรียนก็ยกมาเลยครับนี่ทั้งยกมาเลยจากโจทย์นะฮะยกมาเขียนไว้ตรงนี้ครับ โอเคนะนักเรียนเขียนเสร็จแล้วก็ไปดูสิ่งที่โจทย์เขาถามครับ มาดูเลย โจทย์ถามว่าอะไรครับจงหาว่านักเรียนเห็นคำว่าจงหาไหมครับ จงหาคือประโยคคำสั่งนั่นเองก็คือสิ่งที่โจทย์เขาต้องการจะถามเรานั่นเองครับจงหาว่าเอาคำถามที่1ก่อนนะครับนักเรียน จะได้ลูกเสือหมู่ละกี่คนนั่นเองครับโอเคนะเดี๋ยวนักเรียนก็ยกมาครับว่าจะได้ลูกเสือหมู่ละกี่คนเป็นสิ่งที่โจทย์เขาถามครับผมโอเคนะขั้นตอนที่1เป็นไงครับนักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะนั้นขอเข้าขั้นตอนที่2อย่างไวเลยได้ไหมครับได้เนาะขั้นตอนที่2เป็นการวางแผนนั่นเองครับนี่ ใครจำได้ครูเล่นสอนแล้วว่าการวางแผนของนักเรียนให้วาดเป็นแผนภาพจะดีมากๆเลยโอเคนะนั้นมาดูครับข้อนี้มีลูกเสือทั้งหมดเท่าไหร่ครับ32คนจัดเป็น4หมู่ครับแสดงว่านักเรียนจะมีอยู่กี่กลุ่มเอ่ย4กลุ่มนั่นเอง กลุ่มที่1ครับ2 3แล้วก็4นั่นเองนักเรียนทราบแล้วว่ามีอยู่4กลุ่ม ซึ่งทั้งหมด4กลุ่มรวมกันเป็น32ครับ ซึ่งนักเรียนยังไม่ทราบครับว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นเท่าไหร่ดังนั้นอันนี้เราวางแผนไว้เบื้องต้นก่อนว่าเราจะแก้ปัญหาจากตรงนี้นะครับโอเคนะ มาข้อที่3กันเลยครับนักเรียนขั้นตอนที่3ก็คือการแก้ปัญหานั่นเองครับซึ่งข้อนี้ถ้าใครจำได้ครูเรนบอกไปแล้วว่านักเรียนต้องเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นั่นเองครับผมซึ่งข้อนี้นี่มีลูกเสือทั้งหมดกี่คนนะครับนักเรียน32คนแบ่งเป็นกี่หมู่นะ4หมู่คำว่าแบ่งครับนักเรียนแบ่งเป็น4หมู่แสดงว่ามันคือการหารนั่นเองแสดงว่านักเรียนก็นำมันไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า32หารด้วย4แล้วก็เท่ากับช่องว่างนั่นเองครับโอเคนะตรงนี้ไม่น่าจะยากตรงไหนถูกไหมเอ่ย ทีนี้นักเรียนก็ไปแสดงวิธีทำครับหาคำตอบมานั่นเอง ดังนั้นถ้านักเรียนจำได้ครูนักเรียนสอนว่ายังไงนะครับให้ไปเขียนเป็นความสัมพันธ์ของการคูณกับการหารนั่นเองก็จับ2ตัวนี้มาคูณกันครับ มันจะได้ว่า4คูณกับ ช่องว่างจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ32ครับสูตรคูณนักเรียนต้องมานะครับนักเรียน4คูณกับอะไรนะได้32ไหนโอ้โหข้างหน้าเสียงดังฟังชัดมากครับนักเรียนก็คือ4คูณกับ8นั่นเองครับ แต่นักเรียนเติมเลข8ลงไปในช่องว่างแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ด้วยเป็น8ด้วยดังนั้นนักเรียนก็จะได้มาแล้วครับว่า32หารด้วย4จะได้ผลลัพธ์เท่ากับ8นั่นเอง ดังนั้นคำถามที่1ครับนักเรียนขอย้อนไปนิดนึงนะครับคำถามที่1ถามว่าอะไรเอ่ยครับนักเรียน จะได้ลูกเสือหมู่ละกี่คนนักเรียนก็ตรงนี้ไปตอบคำถามให้เรียบร้อยครับว่า จะได้ลูกเสือหมู่ละ8คนนั่นเองสุดยอดมากโอเคนะฮะตอนนี้เราผ่านไปแล้วกี่ขั้นตอนนะครับ3ขั้นตอนนั่นเองเหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คืออย่าลืมอะไรนะครับนักเรียนตรวจสอบคำตอบนั่นเองว่าที่เราคำนวณมาเมื่อกี้นะมันจะผิดหรือมันจะถูกครับโอเคนะดังนั้นนักเรียนมาตรวจสอบคำตอบกันครับผมนี่เมื่อกี้เราบอกว่าเราจัดเป็นกี่หมู่นะครับนักเรียน4หมู่หมู่ละกี่คนนะหมู่ละ8คนครับหมู่ละ8จำนวน4หมู่นี่นักเรียนก็จับ4กับ8มาคูณกันจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ4คูณ8หรือ8คูณ4จะมีผลลัพธ์เท่ากับ32นั่นเองครับซึ่งตรงนี้ก็ตรงกับสิ่งที่โจทย์เขาบอกมาว่ามีลูกเสือทั้งหมดอยู่32คนนั่นเองครับเป็นไงฮะที่เราทำเมื่อกี้ถูกต้องแล้วนั่นเองครับดังนั้นนักเรียนก็ มั่นใจได้แล้วครับว่าสิ่งที่เราคำนวณมาเมื่อกี้นั้นน่ะถูกต้องนั่นเองผ่านไปแล้ว4ขั้นตอนเป็นไงฮะเริ่มชำนาญขึ้นไหมเริ่มคล่องขึ้นไหมเอ่ยไหนใครทำได้แล้วยกมือหน่อยโอ้โห ทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะครับทำได้นะครับโอเคนะ มีใครมีคำถามจะถามคุณณเดชน์อีกไหมเอ่ย ตรงนี้ใครอยากถามขั้นตอนไหนถามได้เลยนะครับถ้าไม่มีครูเด่นจะขอไปอีก1อันนะครับโอเคนะเพราะข้อนี้เขาถามกี่คำถามครับนักเรียน2คำถามนั่นเองเมื่อกี้เราเพิ่งทำคำถามที่1ไปครับต่อไปก็ไปเข้าคำถามที่2ครับนักเรียนมาดู สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นักเรียนก็ต้องเขียนใหม่นะครับโอเคนะเราสามารถนำจากที่เราคำนวณเมื่อกี้ไปเขียน ในการช่วยในการหาคำตอบของคำถามที่2ได้เลยครับนักเรียนโอเคนะดังนั้นครูเรียนขอยกตรงนี้ไปให้นักเรียนดูแล้วกันนะครับเขาถามว่าอะไรครับคำถามที่2ถามว่า ถ้าในแต่ละหมู่เนี่ยให้ลูกเสือจับคู่กัน แล้วแต่ละหมู่จะมีลูกเสือกี่คู่ ซึ่งครูเด่นขอย้อนไปก่อนครับว่าแต่ละหมู่ของนักเรียนเนี่ยมีกี่คนครับ หมู่ละ8คนซึ่งนักเรียนทำการคำนวณไหมครูณเด่นแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ ว่าหมู่ละ8คนดังนั้นครูณเด่นเขียนให้ครับ หมู่ละ8คนครับเขาถามว่าถ้าในแต่ละหมู่เนี่ยให้จับคู่กันจับคู่คือกี่คนครับนักเรียน2คนนั่นเองจับคู่นะฮะนักเรียนต้องเข้าใจนะจับคู่คือ2คนนะครับโอเคนะแล้วแต่ละหมู่จะมีลูกเสือกี่คู่นั่นเองดังนั้นใน1หมู่มี8คนครับจับคู่ก็คือจับเป็น2คนนั่นเองถามว่าจะได้กี่คู่ดังนั้นถ้าพร้อมแล้วครูเด่นขอไป ทำอีก4ขั้นตอนนะครับในการตอบคำถามข้อที่2นั่นเองครับผมไปเลย มาดูขั้นตอนที่1ครับนักเรียนก็คือกำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์เขาถามนั่นเองครับใส่เหมือนเดิมเลย ชึบมาครับ โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างครับนักเรียน โจทย์กำหนดอันเดิมครับจริงๆตรงนี้นักเรียนจะเขียนว่า มีลูกเสือ32คนจัดเป็น4หมู่หมู่ละเท่าๆกันก็ได้หรือนักเรียนจะเอาจากโจทย์ข้อที่เราทำเมื่อกี้มาก็ได้ว่านักเรียนได้ว่าหมู่ละเท่าไหร่ครับ หมู่ละ8คนก็ได้นั่นเองโอเคนะ แต่จริงๆนักเรียนก็เขียนตรงนี้ไปแต่นักเรียนต้องเข้าใจนะว่าเราทำมาแล้วเมื่อกี้เรารู้แล้วว่ามันมีหมู่ละ8คนนั่นเองครับครูณเด่นก็เลยเขียนเพิ่มเติมให้นักเรียนไปนะครับโอเคนะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์เขาถามครับนักเรียนเขาถามว่าอะไรนะ ถ้าในแต่ละหมู่ให้ลูกเสือจับคู่กันก็คือกี่คนนะ2คนครับจับคู่กัน2คน แล้วแต่ละหมู่จะมีลูกเสือกี่คู่นั่นเอง ขั้นตอนที่2นักเรียนก็ไปวาดแผนภาพครับมา ดังนั้นลูกเสือ1หมู่มี8คน จับคู่กันคู่ละเท่าไหร่คู่ละ2อันนี้คือ1คู่2คู่ไล่ไปเรื่อยกี่คู่ก็ไม่ทราบนะแต่คู่ละเท่าไหร่หมดเลยครับนักเรียนคู่ละ2 2นี่นักเรียนลองเดาในใจได้แล้วครับมีอยู่8คนจับเป็นคู่คู่ละ2ต้องกี่คู่นะไม่บอกดีกว่านะครับโอเคนะดันไม่ได้ยากเลยโอเคนะ ดูพี่นกฮูกนิดนึงครับพี่นกฮูกเขาเพิ่มเติมให้นิดนึงว่า จากข้อที่1ที่นักเรียนคำนวณมาเมื่อกี้เราบอกว่าจะจัดลูกเสือได้หมู่ละ8คนนั่นเอง ซึ่งตรงนี้นั่นเองครับครูณเด่นก็นำมันไปเขียนข้างบนให้นักเรียนดูแล้วนะครับโอเคนะไม่ยากนะครับอ่ะดันเข้าขั้นตอนที่3ครับคือขั้นตอนการแก้ปัญหานั่นเองก็คือนักเรียนต้องไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ครับผมมาดูครับ จะได้ว่าอะไรครับทั้งหมดเราคิดแค่1หมู่นะครับนักเรียนก็คือหมู่ละ8คนดังทั้งหมดมีอยู่8ครับนักเรียนแบ่งเป็นคู่ละ2คนนะแบ่งเป็นคู่ละ2ใช้คำว่าแบ่งอีกแล้วครับนักเรียนแบ่งเป็นคู่ละ2ก็คือการหารอีกเช่นเคยนะครับดังก็จะเขียนได้ว่า8หารด้วย2เท่ากับช่องว่างนั่นเองครับผมโอเคนะ แล้วต่อไปนักเรียนก็ไปแสดงวิธีทำการหาคำตอบให้เขาเห็นนั่นเองครับซึ่งครูณเด่นขอใช้เรื่องความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเหมือนเดิม นักเรียนก็จับ2ตัวนี้มาคูณกันครับจะได้ว่าอะไรนะ2คูณกับช่องว่างครับแล้วจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ8นักเรียนลองตอบครูให้ชื่นใจหน่อยครับ2คูณกับอะไรนะได้8 2คูณกับเอ้ยตอบมาแล้วเก่งมากครับ2คูณกับ4เห็นไหมครับว่าไม่ยากโอเคนะเห็นไหมว่ามันไม่ยากเลยครับนั้น2คูณกับ4เป็น8แสดงว่านักเรียนก็เติมได้แล้วครับว่า ในช่องว่างของนักเรียนตรงนี้ต้องเติมเลข4นั่นเองครับซึ่งนักเรียนก็เอามันไปตอบคำถามให้เรียบร้อย ครูณเด่นขอย้อนกลับไปดูคำถามนิดนึงนะครับว่าเขาถามว่าอะไร เขาถามว่าถ้าในแต่ละหมู่เนี่ยให้ลูกเสือจับคู่กันแล้วแต่ละหมู่จะมีลูกเสือกี่คู่นั้นเขาถามว่าแต่ละหมู่มีลูกเสือกี่คู่นักเรียนก็ตอบครับแต่ละหมู่จะมีลูกเสืออยู่4คู่นั่นเองเห็นไหมว่าไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับใครนะใครทันบ้างถึงตรงนี้แล้วใครทันยกมือครูได้หน่อยโอ้โหข้างหลังบอกว่าทันข้างหน้าทันไหมครับลูกทันนะโอเคนะดังนั้นถ้านักเรียนทันแล้วเหลือกี่ขั้นตอนนะ ใครจำได้บ้างเหลือกี่ขั้นตอนครับโอ้โหข้างหลังตอบมาเสียงดังมากเหลือ1ขั้นตอนครับคือขั้นตอนที่4ก็คือการตรวจคำตอบนั่นเองไปดูครับ ดังนั้นนักเรียนต้องมาช่วยครูเรียนตรวจคำตอบกันแล้วนะครับว่าเฮ้ยหมู่ละ4คู่เนี่ยมันจะถูกหรือมันจะผิดครับลองมาดูครับนักเรียน เขาบอกว่าตรวจคำตอบนะมันมีอยู่นี่แต่ละหมู่จะมีลูกเสืออยู่กี่คู่นะครับ4คู่ซึ่งแต่ละคู่มีลูกเสือ2คนครับเอาแล้ว ดันมี4คู่ก็คือมี4กลุ่มกลุ่มละ2คนดันนักเรียนก็จับ4กับ2คูณกันได้เท่าไหร่ครับได้8นี่ ซึ่ง8คือลูกเสือใน1หมู่นั่นเองซึ่งจริงไหมครับ ก็จริงนี่ไงจะจัดได้ลูกเสือหมู่ละ8คนนะครับจากข้อที่1ที่นักเรียนคำนวณมาแล้วเนาะเห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยากดังนั้นก็แสดงว่าคำตอบที่เราตอบเมื่อกี้เป็นไงครับนักเรียนถูกต้องนั่นเองครับสุดยอดมากโอเคนะครับดังนั้นตรงนี้ครูนักเรียนเชื่อว่านักเรียนหลายๆคนเนี่ยน่าจะทำได้ใช่ไหมเอ่ยถ้าใครมีคำถามสงสัยตรงไหนไม่ถามครูณเด่นก็ถามครูที่สอนนักเรียนก็ได้หรือถามผู้ปกครองก็ได้นะครับผมโอเคนะ ดังนั้นตัวอย่างนี้มี2คำถามนักเรียนทำไปแล้วเรียบร้อยนะครับดังนั้นก่อนอื่นเนี่ยครูณเด่นขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงก็คือให้นักเรียนมาทำกิจกรรมพร้อมกับครูณเด่นก่อนได้ไหมเอ่ยได้ไหมได้นะครับโอเคนะนั้นครูณเด่นขอกิจกรรม1อันครับไปดูกันครับฟิวตรงนี้ครับ นี่ครูณเด่นตอนนี้นักเรียนนั่งอยู่กับเพื่อนใช่ไหมเอ่ยไหนใครนั่งกับเพื่อนบ้างครับโอ้โห ครูณเด่นจะให้นักเรียนจับเป็นคู่ครับนี่ชอบเพื่อนคนไหนสนิทกับเพื่อนคนไหนจับคู่กับเขาได้เลยโอเคนะครับแล้วก็มาทำกิจกรรมตรงนี้กับครูณเด่นไปพร้อมๆกันพร้อมหรือยังครับไหนใครพร้อมแล้วยกมือครับ โอ้โหนี่ได้คู่กันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ยแล้วถ้าได้คู่แล้วไปทำกิจกรรมพร้อมกับครูณเด่นกันเลยครับผมมาดูครับ เขาบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบครับนักเรียน เขาบอกว่าอะไรครับมีขนมปังอยู่กี่ชิ้นนะครับ26ชิ้น แบ่งใส่ถุง5ใบครับนักเรียนใบละเท่าๆกันจะได้ใบละกี่ชิ้นและเหลือขนมปังกี่ชิ้นเอาแล้วครับข้อนี้ถาม2คำถามเหมือนกันจะได้ใบละกี่ชิ้นและก็เหลือขนมปังอีกกี่ชิ้น ดังนั้นถ้าใครจำได้ไหนจับคู่ให้เรียบร้อยครับเราจะมีกี่ขั้นตอนนะครับนักเรียนในการหาคำตอบมีอยู่4ขั้นตอนดังนั้นครูเห็นไปขั้นตอนที่1ก่อนเลย ก็คืออะไรครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้กับสิ่งที่โจทย์เขาถามนั่นเองโจทย์กำหนดอะไรมาบ้างครับนักเรียน โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างครับโจทย์กำหนดว่ามีขนมปังอยู่กี่ชิ้นครับนักเรียน มีขนมปังอยู่26ชิ้นนั่นเองครับ แบ่งใส่ถุงกี่ใบนะครับ แบ่งใส่ถุง5ใบครับใบละเป็นไงใบละเท่าๆกันนี่ ใบละเท่าๆกันนะครับโอเคนะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้ แล้วหลังจากนั้นนักเรียนก็ต้องไปใส่สิ่งที่โจทย์เขาถามนั่นเองครับสุดยอดมากนี่ สิ่งที่โจทย์เขาถามนะครับเขาถามว่าอะไรเอ่ยไหนขอคู่ไหนคู่ไหนจับกันแล้วตอบครูเล่นหน่อยครับสิ่งที่โจทย์เขาถามอะไรครับนี่คู่ข้างหน้าตอบมาแล้วครับนักเรียนว่าเอ้ยว่าอะไรนะเอ้ยสุดยอดมากครับนักเรียนถูกต้องครับก็คือโจทย์ถามว่าจะได้นี่ใบละกี่ชิ้นนั่นเองแล้วคำถามอีกหนึ่งคำถามก็คือจะเหลือขนมปังอีกกี่ชิ้นนั่นเองครับนั้นโจทย์ถาม2คำถามนะนักเรียนเขียนไปเลยครับว่า จะได้ ใบละกี่ชิ้นโอเคนะครับและ เหลือ ขนมปังกี่ชิ้นนั่นเองครับนักเรียนโอเคนะอันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขากำหนดมาให้กับสิ่งที่โจทย์เขาถามมานั่นเองโอเคนะ ถ้านักเรียนได้ขั้นตอนที่1เสร็จปุ๊บต้องไปเข้าขั้นตอนที่2นั่นเองครับก็คือวาดแผนภาพนั่นเองซึ่งครูนักเรียนวาดแผนภาพให้ดูนะครับขั้นตอนที่2มาดูครับเขาบอกว่าแบ่งใส่ถุงกี่ถุงครับนักเรียน5ใบนั่นเองมาดูมีถุงอยู่5ใบนะครับดังนั้นครูนักเรียนก็วาดเป็นแผนภาพมานะครับแล้วก็แบ่งให้ครบ5ใบนะ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ครับได้มาแล้วนะซึ่งเขาบอกว่า มีขนมปังอยู่ทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย26 ชิ้นหมายความว่าไอ้5ถุงตัวนี้ถุง5ใบตรงนี้นะครับนักเรียนจะมีขนมปังอยู่26 ชิ้นนั่นเองครับ ได้ตรงนี้มาแล้วนะ ทีนี้เขาถามว่าจะได้ใบละกี่ชิ้นหมายความว่าเขาถามแค่กี่ใบครับนักเรียนใบเดียวดังนั้นเขาถามตรงนี้ครับใบเดียวก็คือใส่ตรงนี้ไว้ยังไม่ทราบนักเรียนก็ใส่เป็นเครื่องหมายคำถามไว้ก่อนโอเคนะครับดังนั้นตอนนี้นักเรียนได้ขั้นตอนที่2เรียบร้อยแล้วก็คือวาดแผนภาพเรียบร้อยแล้วงั้นเดี๋ยวครูเอ็นขอลบนะครับแล้วไปขั้นตอนที่3ครับมาดู ชึบ ตรงนี้ครับ ขอลบนะครับแล้วก็เข้าขั้นตอนที่3กันเลยครับ นี่นักเรียนก็จะได้ว่าอะไรครับเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ก่อนเลยครับผมนี่ นักเรียนคนไหนจับคู่แล้วทำไปพร้อมกับครูณเด่นเลยนะครับเขียนประโยคสัญลักษณ์ให้ครูณเด่นหน่อยครับจะได้ว่าอะไรเอ่ยมันมีขนมปังอยู่กี่ชิ้นนะ26 ชิ้นครับแล้วก็แบ่งใส่ถุงแบ่งอีกแล้วครับนักเรียนแบ่งต้องเป็นหารนั่นเองครับแบ่งใส่ถุงกี่ใบครับนักเรียน5ใบ อย่าลืมครับประโยคสัญลักษณ์ต้องมีเครื่องหมายเท่ากับครับแล้วก็ต้องมีช่องว่างด้วยนั่นเองโอเคนะนักเรียนก็ไปทำไงนะไปเขียนเป็นความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนั่นเองครับจะได้ว่าอะไรครับ นักเรียนจับ2อันนี้มาคูณกันครับโอเคนะแล้วจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ26เนาะท่านครูณเด่นจะได้ว่า5ครับคูณกับช่องว่างจะได้ผลลัพธ์เป็น26มันมีไหมนะนักเรียนลองตอบครูณเด่นสิครับมีไหมเอ่ย5คูณกับอะไรนะได้26มีไหมครับ ไม่มีถูกไหมครับถ้าไม่มีแสดงว่าข้อนี้มันเป็นการหารไม่ลงตัวนั่นเองใครจำได้แล้วครูณเด่นก็ต้องหาตัวที่ไม่เกิน26ถูกไหมครับนักเรียน5คูณกับ4เป็น20 5คูณกับ5เป็น25 5คูณกับ6เป็น30เอาแล้วครับ30มันเกิน26แล้วดังนั้นนักเรียนต้องเติมเลขอะไรครับ5คูณกับ5ถึงจะเป็น25นั่นเองโอเคนะแต่นักเรียนต้องเขียนตรงนี้เป็น20เท่าไหร่ครับ25นะครับ โอเคนะดังนั้นในโจทย์เขากำหนดมา26ชิ้นถ้าเราแบ่งเป็นถุงละ5ชิ้นเนี่ยจะได้25ชิ้นขาดไปเท่าไหร่ครับขาดไปอีก1ดังนั้นแสดงว่ามันเหลือเศษเท่าไหร่ครับเศษ1นั่นเองโอเคนะดังนั้นนักเรียนก็เขียนตรงนี้ให้ครูนิดหน่อยครับว่า จะได้ว่า26หารด้วย5เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยเท่ากับ5ถูกไหมครับเหลือเศษเท่าไหร่ครับเหลือเศษอีก1นั่นเองดังนั้นนักเรียนได้มาแล้วก็ไปตอบคำถามไปเรียบร้อยครับเขาถามว่าอะไรจะได้ใบละกี่ชิ้นดังนั้นนักเรียนตอบครับ จะได้ใบละกี่ชิ้นครับนักเรียนตอบครูชื่นใจหน่อยใบละ5ชิ้นนั่นเองครับสุดยอดมากโอเคเนาะ และคำถามที่2เขาถามว่าเหลือขนมปังกี่ชิ้นครับดังนั้นนักเรียนก็ตอบด้วยนะ จะได้ใบละ5ชิ้นและอะไรครับ และเหลือ ขนมปังครับกี่ชิ้น1ชิ้นนั่นเองครับได้มาแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวตอนนี้นักเรียนทำมา3ขั้นตอนแล้วเหลือขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นตอนที่4นั่นเองครับดังนั้นครูณเด่นขอลบขั้นตอนที่1แล้วกัน โอเคนะนักเรียนได้มาแล้วก็ไปเข้าขั้นตอนที่4ครับนักเรียนก็คือการตรวจสอบคำตอบนั่นเองครับว่าที่เราทำมาเมื่อกี้มันถูกหรือไม่นั่นเองมาดูครับแล้วนักเรียนจะแบ่งได้กี่ถุงครับ5ถุงถุงละกี่ชิ้นครับ5ชิ้นนักเรียนก็จะได้ว่ามีอยู่5ถุงนะถุงละ5ชิ้นก็จะได้ว่า5คูณกับ5ครับนี่อย่าลืมข้อนี้มันเหลืออะไรครับนักเรียนเหลือเศษอยู่กี่ชิ้น1ชิ้นนักเรียนอย่าลืมบวกเศษเพิ่มไปด้วยบวกเท่าไหร่ครับบวก1นั่นเอง ช่วยครูณเด่นคิดหน่อยครับ5คูณกับ5เป็นเก่งมากครับนักเรียน25แล้วก็บวกอีก1เป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน26นั่นเองสุดยอดมากแสดงว่านักเรียนได้มาแล้วครับว่าที่เราคำนวณมาเมื่อกี้เนี่ยมันได้กี่ชิ้นนะ26ชิ้นซึ่งมันตรงกับในโจทย์ไหมครับนักเรียนตรงแสดงว่าหมายความว่าที่นักเรียนคำนวณมาพร้อมกับครูณเด่นเมื่อกี้นั้นเป็นไงครับถูกต้องนั่นเองครับผมไหนคู่ไหนได้คำตอบตรงกับครูณเด่นบ้างยกมือให้ครูณเด่นดูหน่อยครับข้างหลังโอ้โหนี่ข้างหลังยกมาเต็มเลยนะครับโอเคเนาะได้คำตอบตรงกับครูณเด่นใช่ไหมเอ่ยข้างหน้าได้ตรงไหมครับลูกได้ตรงเนาะ ฝั่งนี้ก็ตรงไหม ยังมีคนได้ไม่ตรงนะฮะดันแก้ปัญหายังไงครับนักเรียน ก็ไปฝึกทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนั่นเองโดยใช้หนังสือของอักษรเป็นคณิตศาสตร์ป .2 เล่มที่2นะครับนักเรียนโอเคนะเดี๋ยวครูเรียนถามก่อนมีใครมีคำถามจะถามครูนักเรียนตรงไหนไหมเอ่ยสงสัยตรงไหนไหมครับนักเรียนมีไหมเอ่ยไม่มีถูกไหมครับถ้าไม่มีงั้นเดี๋ยววันนี้ครูณเด่นก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับโอเคนะอย่าลืมไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกับครูณเด่นได้ใหม่ในคาบต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education